ไม่มีเวลาทดลองงานครับ อย่าไปฟังว่าลองผมบ้าง ลองพรรคนี้บ้างลองพรรคนั้นบ้าง เพราะประเทศไม่ใช่ที่ทดลองงานของใคร นะครับ ตัดสินใจผิด แค่1 วินาทีอนาคตประเทศเปลี่ยนไปหมดครับ แต่ภูมิใจไทยเข้ามา2 เดือนกว่าตัดสินใจถูกครับอธิปไตยอยู่ครบ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องศรีสะเกษครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้เรามาเจอกันแต่เช้าเลยนะครับ ใครมาจากเขตหนึ่งบ้างเนี่ย โอ้แล้วเขตสองอ่ะ อย่างนี้ถ้ามาแค่นี้นี่แล้วกลับไปกาเบอร์5เขต1โต้งนะครับแล้วก็เขต2เนี่ยกาเบอร์4เติ้ล ก็ไม่ต้องหาเสียงแล้วเข้าสภาแล้วแบบนี้ใช่ไหม ทั้งเขตหนึ่งนะสสโต้งเนี่ยนะครับสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติเนี่ยพี่น้องก็คงเห็นนะครับว่าเขาทำงานทุ่มเทรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษ นะครับทำงานทุกอย่างทำสร้างชื่อเสียงทุกอย่างให้กับชาวศรีสะเกษมีประสบการณ์ทางการเมืองมากมาย คุณพ่อของเขาก็เป็นนายกเทศบาลศรีสะเกษมาโดยตลอด แล้วก็ที่สำคัญผมก็มีความรักนับถือกันเป็นพี่น้องกับ คุณพ่อด้วยอันนี้ก็งงๆอยู่เพราะผมก็เรียกนายกหมงนะครับว่าพี่ แต่โต้ง เขาก็เรียกผมว่าพี่ นะครับก็เลยงงไม่เป็นไรพวกเราพี่น้องกันนะครับก็ วันนี้ ผมก็เดินสายอยู่ตรงศรีสะเกษนี่แหละเพราะถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญกับพรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทย เกิดขึ้นมาได้โตได้ ขยาย เขตที่เรามีสสมารับใช้ประเทศชาติรับใช้พี่น้องประชาชนได้ศรีสะเกษมีส่วนร่วมเป็นอย่างมากครับ ไม่งั้นเราก็อยู่เริ่มมาจากบุรีรัมย์สุรินทร์ แล้วเราก็ได้รับความไว้วางใจจากศรีสะเกษ พี่น้องก็คงเห็นนะครับว่า ตั้งแต่ผมเป็นรัฐมนตรี สาธารณสุขเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จนมาถึงเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เลขานุการของผมคนที่ผมไว้วางใจที่สุด ให้ทำงานแทนผมได้เกือบทุกเรื่องเป็นคนศรีสะเกษครับกวางนี่ไงครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่เป็นคนห่างไกลกับพี่น้องนะ เรามีความใกล้ชิดกันมากเลยนะครับหลายๆคนคงเคยได้ยินแล้วพี่เลี้ยงผมตั้งแต่เด็กมาก็คนศรีสะเกษแต่อยู่กันทรลักษ์นู่นนี่ครับ วันนี้ ก็มาขอพ่อแม่พี่น้องแหละครับ ตอนที่เรา มีศึกสงคราม ก็ศรีสะเกษนี่แหละเป็นจังหวัดที่พวกเรามีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วมามากที่สุด ตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็มาดูตอนพี่น้องต้องย้ายบ้านนะครับต้องไปอยู่ตามค่ายอพยพต่างๆ จึงได้เห็นถึงความยากลำบากจึงได้เห็นถึงวิธีการที่เราจะต้องมาดูแลพ่อแม่พี่น้อง จึงได้เห็นถึงวิธีการที่เราจะต้อง บริหารจัดการถ้าเรามีปัญหากับเขมร สุดท้ายพอได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องเห็นไหมครับแป๊บเดียวสิ่งที่เราเคยเสียเข้าไปกลับคืนมาที่ของเราหมดแล้วครับเป็นของเราหมด นะครับแล้ว ที่ที่ผมตกใจมากแปลกใจมาก เรียกว่าเป็นฉันทานุมัติที่ผมได้รับจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยก็ได้ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องศรีสะเกษหรือพี่น้องจังหวัดที่มีแนวชายแดนติดกันกับประเทศกัมพูชาก็คือคุณอนุทินห้ามเปิดด่าน นะ ผมถือว่าคำว่าห้ามเปิดด่านเนี่ยเป็น คำสั่งของประชาชนชาวไทยที่มอบไว้ให้กับผม พี่น้องครับเรื่องเปิดด่านเลิกคิดได้ครับไม่ต้องคิดอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่ไม่เปิดด่านมาเป็นยังไงล่ะครับ พี่น้องเห็นไหม ตั้งแต่ไม่เปิดด่านมาข้าวราคา ขึ้น มันราคาขึ้น หอมราคาขึ้นมะม่วงราคาขึ้น อ้อยราคาขึ้น แล้วจะไปเปิดด่านหาพระแสงดาบอะไรอีก แล้วการไม่เปิดด่านทำให้ ความรักความสามัคคีของคนไทยทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ผมเคยไปถามหลายๆจังหวัดทั้งสุรินทร์ทั้งศรีสะเกษ นะฮะหลายอำเภอในศรีสะเกษ บอกว่า คุณอนุทิน พี่น้อง ถ้าเปิดด่าน ถ้าปิดด่านพี่น้องจะปรบมือให้ใช่ไหม ใช่ไหมครับอ้าวนี่ปิดด่านปรบมือให้เปล่า แล้วถ้าเปิดด่านจะปบอะไรให้ โอ้ตรงนี้สุภาพมากเลย เขต1เขต2ศรีสะเกษสุภาพมาเลยบอกไม่ตบให้แต่ที่อื่นก็บอกตบตีน นะครับเพราะนั้นมันมีความชัดเจนขอให้พี่น้องอย่ากังวลพวกเราทุกคน มีความ รู้สึกร่วมกัน ช่วงที่พวกเราต้องหลบออกมา ผมมาอยู่ตรงนี้ตลอด ความรู้สึก เกลียดความรู้สึกแค้น ความรู้สึกที่ทำไมคนของเราต้องถูกรังแกขนาดนี้มันมีอยู่เต็มหัวใจของผมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามีความรู้สึกที่เท่าเทียมกันครับ พ่อแม่พี่น้องครับ วันที่8ที่จะถึงเนี่ย อีก 3-4 วันนี้เอง พ่อแม่พี่น้อง คิดได้หรือยัง ว่าจะให้ใครเข้าไปเป็นนายก คิดได้ยังคิดได้บอ เบอร์อะไร37ใช่ไหมเพราะพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคเดียวที่เขมรไม่อยากให้เป็นรัฐบาล เพราะเข้ามาแล้วไม่ได้อะไรไม่ได้ดินแดนกลับไปอีกแน่นอน ไม่มีวันเปิดด่านแน่นอนแต่ถ้าเป็นพรรคอื่นอาจจะเปิดด่านอาจจะคืนดินแดนอาจจะเจรจาอะไรอีกมากมายเอาไหมเล่า ชัดเจนแค่นี้เองครับไม่ต้องไปพูดเรื่องนโยบายอื่นๆนโยบายที่เห็นอยู่ตรงนี้ นะเรื่องทหารอาสาเรื่องคนละครึ่ง plus เรื่องการศึกษา พวกนี้หน้าที่ของพวกนี้ไปอธิบายกับพี่น้องหน้าที่ผมมาบอกกับพี่น้องได้อย่างเดียวว่าพี่น้องครับ ยังจำได้อยู่ใช่ไหม ยังต้องการให้มันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ยังต้องการที่จะไม่มีการเจรจาใดๆใช่ไหม ยังต้องการที่จะไม่เปิดด่านใช่ไหม ยังต้องการให้อนุทินเป็นนายกใช่ไหม งั้นวันที่8ก็เลือกอนุทิน เบอร์37เลือกอนุทินคนเดียวยังไม่พอต้องมีสสเข้าไปช่วยทำงานด้วยเขต1เลือกเบอร์5โต้ง สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติแล้วเขต2ก็เลือกเติ้ลนะครับเบอร์4เท่านั้นเองครับพี่น้องประชาชนผมขอลำบากแค่นี้เองขอให้พี่น้องลำบากแค่นี้เองก็คือไปเลือกเบอร์สสของท่าน แต่บัตรพรรคบัตรสีชมพูพี่น้องครับกาอย่างเดียวครับเบอร์37ครับ <coughs> แล้วพี่น้อง ก็จะได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องมีความตั้งใจอยากจะให้รัฐบาลทำงานให้กับท่านนะครับ เรื่อง ค่า เรื่องราคาสินค้าทางการเกษตรพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วง เราจะทำให้ข้าวของพ่อแม่พี่น้องราคาขึ้นศรีสะเกษนี่มีทั้งข้าวมีทั้งข้าวหอมมะลิจาก 11,000 บาทเป็น 18,000 บาทต่อเกวียนแล้วใช่ไหมครับ ข้าวขาวจาก 5,000 บาทเป็น 8,000 บาทต่อเกวียนแล้ว เราจะทำให้มันสูงมากกว่านี้ไปอีกแล้วที่สำคัญก็คือ มันจากบาทกว่าๆเป็นเกือบ3 บาทแล้วครับ ผลผลิตทางการเกษตรจะต้องได้รับการยกราคาขึ้นไปอีกมากมายนะครับ แล้วก็เรื่องของชายแดน ขอให้พี่น้องมั่นใจครับว่าวันนี้ พี่น้อง ปลอดภัยแล้ว มันจะไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายกับพี่น้องอีกพี่น้องไม่ต้องไปกังวลว่าเดี๋ยวจะทำอย่างนี้ดีไหมอย่างนั้นดีไหมนะครับถ้า พี่น้องเชื่อถือเชื่อมือพรรคภูมิใจไทยเชื่อมือผมในการเป็นนายกของท่านป้องกันดินแดนกับประเทศกัมพูชาก็ขอให้เลือกอนุทินเข้าไปเป็นนายกอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีเวลาทดลองงานครับ อย่าไปฟังว่าลองผมบ้าง ลองพรรคนี้บ้างลองพรรคนั้นบ้าง เพราะประเทศไม่ใช่ที่ทดลองงานของใคร นะครับ ตัดสินใจผิด แค่1 วินาทีอนาคตประเทศเปลี่ยนไปหมดครับ แต่ภูมิใจไทยเข้ามา2 เดือนกว่าตัดสินใจถูกครับอธิปไตยอยู่ครบ พี่น้องได้กลับบ้านตรงเวลา การดูแลเยียวยามาตามที่กำหนดไว้ทั้งหมดครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ